กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้แอดสิพาป่าตามแนวทางของปู่กว้างปักกดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพิ่นกะอยู่พอดีครับ เอฟ ซี ครับอ่างวดที่แล้วอ่าแปดศูนย์ศูนย์แปดของปู่เข้าตัวกลับนะครับเด้อเพิ่นให้เพิ่นให้แปดศูนย์นาะครับเนาะแอดบ่ได้กลับไปให้แล้วก็สามตัวอยู่ต้นแดงกะสามศูนย์ห้าก็เข้าศูนย์ห้าเต็มๆครับ เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำเนาะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับเอฟขั้นมักกระจัดขั้นขัดกับพานนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับขามักขาชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับ เอฟ ซี ครับไปไปหาปู่ครับ เอฟ ซี ครับปู่เพิ่นกำลังอ่าฟิงแดดอยู่นะครับว่าอากาศมันเย็นครับ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับอ่ะ
เอ้ยบ่ได้
นมัสการปู่
ฮะ
นมัสการครับ
บ่หัน
ครับ
มีคนถึงหลายบ่ล่ะคือให้คือเขียนไปศูนย์แปดแปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ห้าแปด
ครับ
เขียนไปบ่หัน
ศูนย์ห้าแปดบ่ได้เขียนปู่
เขียนเป็นแปดแปดศูนย์
ครับผมเขียนแต่แปดหนึ่งแปดศูนย์ของปู่บอกสองห้าแปด
เออ
ครับผมอืมจักผู้ซื้อบ่บุนี่บ่หูจักครับ
เอาอีกดูอีกอ่ะ สู้ซื้อแปดศูนย์ห้าได้สู้กับห้าศูนย์มาเสร็จแล้ว
โอ้ครับผม
เขาก็ได้แน่
เออได้เขาได้หลายอยู่บ่ปู่
ฮะ
ได้หลายอยู่บ่เขาเจ้าได้หลายอยู่บ่
ก็บ่ลูกเนาะ
อืม
ก็กินน้ำเขาก็พอแล้ว
<laughs> อันเมื่อสุดท้ายบ่ปู่บอกขนาด
ฮะ
เมื่อสุดท้ายบ่ปู่บอกกันศูนย์ห้า
ไป
ของปู่
ลูกชาย
ครับปู่บอกเมื่อสุดท้ายบ่
บ่อีหนุ่ยมาให้เอาของมาส่งประจำเวลา
ครับผมอืมครับอืม
อยู่ประจำเวลา แต่เดี๋ยวอยู่
ครับปู่ฝันเราบ่ปู่
ฮะ
ฝันเราบ่
โอ้ยมันน่ะไปไหนเพื่อเพื่อที่ฟันไปเลย
โอ้เป็นจังไดปู่
ไอ้พุกกูพุกกูพุกอยู่พ่อไปเลยแหละ
โอ้ครับอืม
กินยังไม่ได้อ่ะ
โอ้
กินยังของใจสิผิด
โอ้ครับแม่นอยู่ครับมันเป็นอันภูมิแพ้
เออ เป็นไอพี่ใดเลย
พิษไอครับผม
ของใจสิแพ้
ครับอืม
ก็เลยรสชาติดันเรา
ครับพ่อใหญ่กุลาก็ออกอีกแล้วห้าศูนย์น่ะปู่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กุลาบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นแต่ว่าเห็นแต่เฒ่าโจกับพ่อใหญ่ตะลุบ
โอ้ครับผม
มาเมื่อคืนนี่บ่ได้ว่าพระเจ้าสำดอก
โอ้ อืม
มันคาอายอยู่
โอ
พระเจ้าเลยเลยไปเว้านำพวกรักษาอยู่นี่แหละ
้ อืม
เราบ่เราโจเจอยู่
ครับ
แต่ที่เว้าแต่อายบ่ไข้เด้
ครับ
บ่ไข้บ่หนาวพี่ชายเด้
ครับผม
ให้ว่า คันนั้นขึ้นมานี่นอนนี่มันอัดขึ้นมาเลย
โอ
ส้งสัยว่าเหงือก
ครับ
อ่าเหงือก น่ะเหงือกใต้ใกล้ๆลิ้นเหงือกนะ
ครับ
สงสัยตัวนั้นบวม
โอ
ก็ไปรับมันจะเป็นมันจะเป็นเจ็ดเนาะ
้ ครับ
สงสัยว่าที่จุบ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 ไปเนี่ย
อืม
คันที่เท้าลันโคกรอด
อืม
โอ้โหจะ จ้าว่ะ
ครับ อืม
ว่าเราเลยบ่ได้ฟันได้ฟันยัง
ครับ
บ่ได้กุมน้ำมัน วัดอยู่
ครับเดี๋ยวผมสิไปเอาเลขมาให้เบิ่งปู่
นะ
ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวสิเอาเลขไปให้ปู่เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเลขของปู่หั่นเข้าครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าอ่าปู่ให้ไว้เป็นปัญหาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับแต่ว่าแอดอ่าแอดก็ตีปัญหาให้เพิ่นก็แตกพอดีครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยเลขปู่
โอ้สองครับแปดสี่โอ
ครับอืมนี่ครับ
้ มันเขียนแปดจุดห้า
ครับปู่ให้มาสองห้าศูนย์สองห้าแปดครับ
อืม
อันนี้
ถ้ามันถ้ามันแปดศูนย์ศูนย์แปดขึ้นเขาบ้านนี่มันจะได้หลายอยู่
ครับผม
ไม่ได้เคยไปซื้อแต่จุดห้าห้าศูนย์
อืม ครับอืมอืมโอ้นี่ศูนย์ห้าเห็นอยู่ต้นแดงของปู่
เออ
อืม
เพราะมันมาบอกศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปด
ครับ
บอกสองห้าแปดสี่
ครับแต่ว่าอันนี้ของอันนี้ก็เขียนไว้เขาอยู่เขียนไว้เขาอยู่ปู่ภาพชัดเจนหมดเนาะครับ เอฟ ซี ครับครับ
ต้นแดง
ครับ
ต้นแดงเนี่ย
ครับต้นแดงต้นนี้ปู่
โอ้
ครับ
ให้ดีเจอเจอเลยเนาะ
ครับผมอืมก็ได้แห่งว่าของปู่กับ
เออ
แห่งว่าทั้งบนทั้งล่างอยู่
ฮะ
อ่าของปู่กับเขาทั้งบนทั้งล่าง
เนี่ย
ครับแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นสินำบ่บ่ฮู้จักครับอืมครับผม
เออ เราไปร้องอีกมึงดู
อืม
ถ้ามันได้อีก
เห็นตัวนี้ปู่
ฮะ
เห็นตัวนี้
ตัวเดียว
ครับผม
เมื่อเดียว
ครับ
อ๋อ
อืมเห็นสองตัวเท่านี้
มันมันบดีไก่เก่าอ่ะ
ครับผม
เฮ็ดตัวระบบตัวแดงมันมานี่
แล้วงวดที่แล้วเนี่ยปู่
ฮะ
งวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วเด้
ครับผม
โอ้
มันก็เลยเข่าสองตัวศูนย์ห้านี่
เออ
สามตัวมันบ่เข่าผมผมเห็นเป็นสามศูนย์ห้า
มันก็เข้าใกล้กันอยู่เนาะจุดแปดจุดห้าก็บ่มีกันอยู่เนาะ
ครับ ครับผมมันใกล้กันอยู่ปู่ใกล้กันอยู่ครับ
เออใกล้กัน
คันของปู่เอาศูนย์ใส่ตั้งแต่ปู่บ่บอกผมว่าเอาศูนย์ใส่ได้ปู่บอกสองห้าแปดใส่คันเอาศูนย์ใส่แตกตดพุ่นแหล้วปู่
เออเออเออ เออ งวดนี้โอ้บ่ได้ฝันเลย
อืม
ก็เป็น โอ้ไม่อยากเป็นจังหวัดนึง เพราะว่าเป็นก็เป็นหนักอยู่ที่
ครับ
วัดอาจารย์อาจารย์
อืม
จนหูลั่นพุ่นน่ะ
โอ้ ครับผม
อัดขึ้นมากกหูลั่นเป๊ก
อืม จามแห้งบ่ปู่
เออ
จามแห้งบ่
เออ หูลั่นหูลั่นแล้วก็
อ๋อ ลมมัน
วันโดนแล้วก็ ลดลงลดลงก็หายใจได้เก่า
ครับ อืม
คันตีบ่ได้
อืม
ตีกันขึ้นรถเอ้ายังเป็นจังซี่แท้ดีว่า
ครับ อืม ครับ เอาบัดนี้ก็สิเซาไปอีกแล้วเอายาดีมาให้ปู่เด้
เออ แต่ว่าตึกวิทยานี่แหละใคร
ครับ ครับ
ได้กินปั๊บก็ไปเช่ารถ
ครับ อืม
เช่าตลอดคืนยาเนี่ย
อืม ครับผม อืมสิได้เอายามาถวายตลอดครับเอฟ
ตลอดคืนปั๊บ คันแจ้ง
ซี ครับ
คันแจ้งมาท่านเขาแล้วก็ อยู่นี่ล่ะบ่ได้
ครับ อืม
คันเข้ามาอีกบ่ได้เอ๊ะเป็นจังซี่วะ
อ๋อ ครับ
เข้ามาเป็นโลด
อืม มันอากาศมันเย็นมันเปลี่ยนแปลงปู่
เออ เป็นแล้ว
ครับ อืม
เข้ามาเป็นโลดก็เลย งวดนี้ขอไว้ก่อน
จักเท่าใดก็ปู่
ฮะ
มีจักเอ่อมีจักอันอันคนก็เป็นทหาร
ตาผู้ตาตารูปเนี่ย
ครับผม
เขาตารูปนี่ก็มันเข้าไปบ่ได้แน่
ครับผม
ไปบ้านผู้น้อยเขาผ่านไปพุ่นน่ะ
ครับ
ก็อยู่ที่ได้ก็จะว่าที่ได้ตาตารูปอยู่ที่ได้ก็อยู่ว่าได้
ครับอืม
แต่บ่ได้พิจารณา ไปใช้ก็พิจารณาผู้รูปผู้รูปแท้เพื่อถือผู้รูปแท้ได้ถาม เขาซื้อไปว่าซื้อว่าซั่นแต่ว่าเฒ่าบ่ได้ออกมาเฒ่าอยู่ในหัน
อ๋อ ครับ อืม
บนหัวดาปูบ้านพาพา พาศาสตร์นะ
โอ้
พางามเลย
ครับผม
นั่นแหละ
อืม เพิ่นมีทหารจักองค์ก็ปู่
ฮะ
มีทหารจักองค์ก็
วิทหาร อันวิทยาพันธ์อะไร
โอ
เขาจ้อวิทหารสิบสิบสาม
้ โอ้
สิบสามวิทยาพันธ์อะไรเบิด
ครับอืม
คักกันใหญ่
เออ
แม่นจริง ออกมาหา จะไปเห็นคนเด้อบ่เห็น วันสุดท้าย <coughs> วันสุดท้าย ว่าเอาเตารถตัวนึงแก้งานที่อะไรเนี่ย
เออ
รถจากบ้านแล้วมาแก้ไว้
ครับ
มันหลุดเกิดไปบ่ได้เลยแข้งบ่อ้อยก็บ่ตก
อืม
เพราะว่าไปบ่ได้มันเขาเจ้าบ่ได้เว้าบ่ได้เว้าแต่เฮาแต่เฮาไปตอนกะเว้น
ครับ ครับ
ว่าแต่เฮาไปลงมารบกวนเฮาว่าจะ
เออ
พันรายสุดเลย
ครับ อืม
บ่ให้ได้เก่งๆแต่แรกนี่ขึ้นเบิ่งไปสร้างวัดจนสามปี
โอ้ ครับ
แล้วจ้างแล้วเราก็เลยดีศาลาศาลา
อืม เป็นเลขสามครับ เอฟ ซี ครับ เลขสามชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะลุ้นตัวที่สองไปพร้อมๆกันตัวที่สามตัวเนาะครับตัวที่สองตัวที่สามครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ เอาสามหนึ่งจริงๆด้วยครับ ชัดเจนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ถ้าลุ้นไปพร้อมกันครับว่าตัวที่สามสิเป็นเลขหยังครับ โอ้คันเป็นเลขเจ็ดนี่ ไซโยเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เป็นเลขเจ็ดนี่ไซโยเลยเนาะครับเนาะเอา ถ้าเบิ้งตัวที่สามไปพร้อมกันครับ เอา ชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับสามหนึ่งแปด เป็นเลขธูปนะครับเด้อปู่ให้ อ่าไว้จะเป็นปัญหาหันคือหนึ่งสามสามหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ อยู่ต้นแดงเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งเห็นว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าตรงกับเลขปู่คัดชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ
ครับ เอฟ ซี ครับกันนี่คือเป็นตัวเลข ของปู่ปักกดนะครับเนาะ อ่าเห็นว่ามาตามแนวทางของปู่ ไว้ ปู่ก็บอกว่าเนาะครับเนาะมีทหาร ของปู่ ปู่โจบ่ครับปู่โสบ่ครับปู่ลุบกับปู่โจบ่ครับ ทหารสิบสามคนนะครับเนาะ กะกลับไปก็คือสิบสาม สามสิบเอ็ด เลขอยู่ต้นแดงก็คือเจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ ตะบาดมาจุดธูปไปได้เลขสามหนึ่งแปดตรงกับเลขของปู่อีกครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งสามสามหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าเกือบมันตรงกับเลขต้นแดงอีกครับเลขต้นแดงมีเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะแต่เลขธูปได้สามหนึ่งแปด แอดกระตัดไว้ให้คือสามหนึ่งหนึ่งแปด แปด สามแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ไปกัดไปกลับเอาเด้อครับเด้อ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเด้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามสามแปดแปดสามครับ เอฟ ซี ครับ งวดที่แล้วของปู่ก็ว่าแตกทั้งบนทั้งล่างกะว่าได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ในเขตบริเวณของปู่เลขอยู่นี่ก็เป็นเลขของปู่วัด คือภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็อ่า อยากให้สร้างครับ เอฟ ซี ครับอยากให้เฮ็ดให้ปู่ให้มันแล้ว ก็เลย แอดก็เลยเป็นแนวทางมานะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ สร้างร่วมบุญร่วมกุศล กับ ภูมิเพิ่นทุกพระองค์ทุกท่านนะครับเนาะ ทุกภูมิ ผู้เพิ่นที่มีจิตใจศรัทธาอยากสร้าง ในตอนที่ว่า เพิ่นเป็นมนุษย์อยู่เพิ่นบ่ได้สร้างนะครับเนาะบัดนี้เพิ่นก็ต้องอาศัยร่างหยาบของเฮาเป็นสะพานบุญสร้างให้เพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกจักอย่างนะครับเนาะ ขอย้ำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอย้ำนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านครับ เอฟ ซี ครับคันมักคันชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ